อ่าคุณพี่เขาได้อยู่แล้วโอเคนะครับวันนี้ก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์เราเราทำอันนี้อยู่แล้วอ่ะสัมภาษณ์น้องหวานวันนี้ฟังได้เป็นไงบ้างครับ
ฟังแล้วเข้าใจค่ะแล้วก็พี่เขาแนะนำดี
ร้อนตอนนี้
present ดี
เอ่อครับผม
เอาไซส์อะไรดี
ก็
เอ็กเอ็ก
จริงๆอยากทำ
แอล
เอ็กซ์ แอลค่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไร
ยัง ให้คนอนุมัติอยู่ค่ะ
ส่งที่เอาไป
เออรออนุมัติอยู่โอเคครับแล้ว
อืม
ได้อยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวเพิ่มเติมกันเนาะ
ได้ค่ะพี่
อ่า
ขอบคุณครับอ่าเอางี้วันนี้พี่วันนี้เราอ่าได้
เดี๋ยวว่ามาเพิ่มเติม
ก็
ฟังธุรกิจนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เราก็ช่างเท้าหลัง
ช่างเท้าหลัง
คือผมมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีใหม่น้อย
เออ
แต่ว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะทำได้ที่พัทยา
เออสุดยอดสุดยอด
อืม คือที่นี่ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่พัทยาที่จะกระจายวันนี้ของพี่มี Big Data มีหลายกลุ่มมีกลุ่มไหนบ้างครับ
มีก็คือสมาคมนักธุรกิจการค้าไทยมุสลิม
หนูขอเข้าไปดูในห้องเรียนด้วยได้ไหมคะ
ภาคตะวันออก
ครับโอเคหนึ่งอ่าสอง
แล้วก็มีทีมทนายความเราเป็นสิบคน
ท ทนายความครับ
ทีมการท่องเที่ยวเราหลายสิบคน
การท่องเที่ยวสามและอะไรอีกครับ
แล้วก็นักข่าวอาหรับ
นักข่าวอาหรับ
ก็บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ศูนย์รวม
สุดรวม
หลายๆอย่างด้วยกัน
โอเคนะครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวคุยกันให้เพราะว่าเป็นสิ่งใหม่ซึ่งคิดว่าคุณหวานน่าทำงานได้ได้ดี เพราะว่าเรามีคนอยู่แล้ว
เรามี Big Data อยู่แล้ว
ครับ
อ่าวันนี้อ่าคำว่าพัทยาเนี่ยกับพี่เนี่ยนิยามคำว่าถ้ามาพัทยาต้องรู้จักพี่
ไม่ใช่ คือผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อายุน้อยๆ
<laughs> เออยังไง
ตอนนี้ก็จะเกษียณอยู่แล้ว
ครับ รู้ความเป็นมาเป็นไปหมด
ทีนี้เราอยู่ที่นี่มาหลายสิบปี แล้วคนที่นี่ก็รู้จักเราพอสมควร แต่ที่จุดแข็งเลยว่าเราเป็นตัวแทนของกลุ่มนักธุรกิจชาวมุสลิม
ครับ
ซึ่งที่นี่มีมีมุสลิมอยู่เป็นหมื่นคนนะ
ครับ
เป็นหมื่นคนที่เรา
แล้วก็เป็นทนายด้วย
ก็เดี๋ยวเปิดห้องให้หวานด้วยหวานจะเข้าห้อง
อ่าโอเค
โอเค
แล้วก็อ่าถ้าพูดถึงพัทยาบาร์กับพี่คืออะไร เออเออเออตรงเนี้ยจุดแข็ง
คือผมทำ entertainment มาตลอดหลายๆสิบปีเนี่ย ผมเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
บาร์หลายๆบาร์อาจจะมากที่สุดกว่าทุกคน
ครับ
ผมมีมา ยี่สิบ บาร์ แต่นี้ผมเลิกแล้วนะ เพราะโควิด ผมมีร้านอาหารที่พนมเปญที่เวียงจันทร์
อ๋อ
ว่างกุ้งอะไรเงี้ย ทำธุรกิจเงี้ยเหมือนตอนเนี้ย ผมมาทำธุรกิจตรงนี้เป็นศูนย์รวมศูนย์รวมของ business center ของทุกคนซึ่งมาร่วมกัน
โอ้โหโอเควันนี้ผมวิเชียรสุวรรณทิพย์ก็ได้มาเจอพี่ก็ถือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไปทัวร์ด้วยกันเนาะแล้วก็รู้จักพี่แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยก็วันนี้มันนึกถึงพี่
ผมเป็นเจ้าของโซโหสแควร์เอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้ ครับ
แล้วก็แมกนาคาตาแล้วก็บาร์ริมทะเลอะไรเงี้ย
บาร์ริมทะเล
แต่วันนี้คือที่นี่เป็นสำนักกฎหมาย
ครับไอ้ที่เมื่อก่อนที่เรามาพัทยาเราก็ต้องมาเดินบาร์ใช่ไหม
ใช่มาที่บาร์นี่นี่ผมมีธุรกิจเนี่ยเห็นไหม Law Office Real Estate เนี่ยเป็น
อ๋อ นี่คือออฟเลยครับธุรกิจของ
เน้นเน้นกลุ่มอาหรับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีจีนเข้ามาร่วมงานด้วย
โอเคเยี่ยมเลยขอบคุณมากนะครับอ่าโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ให้การต้อนรับอย่างดีเลยนะครับโอเคขอบคุณครับ
โอเค
ระบบของเราสามารถสร้างเป็นรายได้
อ่าสวัสดีครับ
นะคะ โดยที่คุณอยู่ตรงไหนคุณก็สามารถทำได้เลยโดยโทรศัพท์
วันนี้เราก็ อยู่ที่พัทยานะครับนี่คือบริเวณที่
มือถือเครื่องเดียว
วันนี้มาเปิดร้านที่เพื่อนเอ่อ
เอาง่ายๆ ง่าย
ที่พัทยานะครับว่า นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่บริษัทของ เอ่อเพื่อนที่เขา เปิดนะครับ เปิดบริษัทนะครับ อ่านะครับ โอ้นี่ก็เหมาทั้งตึกเลยนะครับสามสี่ชั้นนะครับเหมาทั้งตึกเลยนะครับก็โอเค ขอให้ทุกคนให้รู้ว่าการทำงานของเราสามารถไปได้ทุกที่นะครับทุกเวลาเราสามารถทำงานได้ทุกที่เลย นะครับที่กินที่เที่ยวที่เดียวกันนะครับเราทำงานไม่ได้ยากเลยนะครับวันนี้เราก็มาเปิดอีก หนึ่งรหัสนะครับอีกหนึ่งศูนย์นะครับเพื่อจะกระจาย อองค์กรนะครับเพื่อ ใช้ระบบของเรานะฮะ ไอ ที เอส ให้เป็นเครื่องมือ นะครับเอา ไอ ที เอส มาเป็นเครื่องมือนะครับ โอเคนะครับวันนี้อัปเดตอัปเดตนะครับอัปเดตสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่พี่ห้องประชุมนี่มีกี่โต๊ะเดี๋ยวห้องห้องประชุมนี่มีกี่โต๊ะ
ตอนนี้ทำได้ถึงยี่สิบยี่สิบโต๊ะ
ยี่สิบโต๊ะ
เพราะมีเป็นตัวนี้เสริมได้ไง
โอ้นี่ดูนะครับพี่เขาสามารถให้ทุกคนมาประชุมที่นี่ได้เลยนะฮะไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่
เรามีอย่างนี้อยู่สามสี่ห้อง
ยี่สิบโต๊ะ แบบเนี้ยสามสี่ห้อง ข้างบนใช่ไหม
แล้วก็มีมีห้องเล็กห้องใหญ่มี
อ่า
อุปกรณ์ในการ Presentation ทุกห้อง
ผมมีหมดก็สามารถที่จะเอามาอุปกรณ์เสียบจะได้เลยโอเค นะสุดยอดมากเลยนะครับอันนี้ไม่ธรรมดา
แล้วทำเลก็อยู่ริมถนนไง
แล้วก็มีที่จอดรถนะครับหนูนะฮะนี่ที่ห้องประชุมห้องเล็กนะฮะโต๊ะนี้ก็หกคนนะฮะ ก็สามารถที่จะเป็นเอ่อ ไอ ที เอส พัทยาได้เลยนะครับเป็นศูนย์ห้องประชุมนะครับในการบนโอ้โหเฉพาะด้านล่างนี้ก็
มีห้องละหมาดแล้วห้องที่นั่งคุยกันได้ห้าสิบคน
โอ้ห้าสิบคน
มีห้อง มีห้องที่ประชุมได้ห้าสิบคน
ไม่ธรรมดาเลยนะครับอันนี้ก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ
โซฟา
แล้วก็เบียร์ห้องประชุมตรงนี้ครับมาห้องนี้ครับโต๊ะ ที่เรานั่งคุยกัน
จอยกันไม่ใช่เข้ามาเนี่ย
อืมแล้วก็โอ้โหนี่เป็นห้องโถงใหญ่นะ
เรามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ก็สามารถที่จะ
เนี่ยที่บอกเนี่ยตรงนี้ เนี่ยอาราเมกเนี่ยคือตัวตัว